สามสิบ คำศัพท์ภาษาจีน ส่วนต่างๆของร่างกาย身体部位身体身体身体ร่างกาย สุขภาพ 喝牛奶对身体好。喝牛奶对身体好。喝牛奶对身体好。การดื่มนมดีต่อสุขภาพ คำว่า 喝 แปลว่าดื่ม คำว่า牛奶แปลว่านม คำว่า对คำนี้ปกติจะแปลว่าดี แต่ในประโยคนี้แปลว่า ต่อ แก่ และคำว่า hao คำนี้แปลว่าดี 喝牛奶การดื่มนม对身体好ดีต่อสุขภาพ ดีต่อร่างกาย你最近身体怎么样？你最近身体怎么样？你最近身体怎么样？ช่วงนี้สุขภาพของคุณเป็นยังไงบ้าง คำว่า你แปลว่าเธอ คุณ คำว่าจุ้ยจิ้นแปลว่าช่วงนี้ และคำว่า怎么样怎么样แปลว่าเป็นอย่างไรบ้าง เป็นยังไงบ้างโถ โถ หัว 头发头发头发ผม สังเกตตัวอักษรที่สองที่คำว่าฝ่านะคะ คำนี้จะออกเสียงเป็นเสียงสั้นหรือว่าเสียงเบาค่ะ เอ๋อโถ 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 หน้าผาก 眉毛眉毛眉毛คิ้ว眼睛眼睛眼睛ดวงตา你的眼睛好漂亮。你的眼睛好漂亮。你的眼睛好漂亮。ตาของคุณสวยมาก คำว่า漂亮漂亮แปลว่าสวย 耳朵耳朵耳朵หู 鼻子鼻子鼻子จมูก 高鼻子高鼻子高鼻子จมูกโด่ง 嘴嘴ปาก 牙牙ฟัน 下巴下巴下巴คาง 脸脸ใบหน้า 孩子有张圆脸。孩子有张圆脸。孩子有张圆脸。เด็กๆมีใบหน้ากลม คำว่า 孩子แปลว่าเด็ก เด็กๆ คำว่า有แปลว่ามี คำว่าจ้างแปลว่าขยาย ใหญ่ และคำว่าเหยียน เหยียนแปลว่ากลม 脖子脖子脖子คอ他有长脖子。他有长脖子。他有长脖子。เขามีคอที่ยาว 喉咙喉咙喉咙ลำคอด้านใน喉咙痛喉咙痛喉咙痛เจ็บคอ คำว่าท่ง ท่งแปลว่าเจ็บ คำนี้นิยมใช้ในจีนตอนใต้นะคะ หากเป็นจีนตอนบนจะนิยมใช้คำว่าเถิง แปลว่าเจ็บเหมือนกันค่ะ เจียนปัง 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 ไหล่ เกื้อปัว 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 แขน เกื้อปัวโจ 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 ข้อศอก 手手 มือ 手腕手腕手腕 ข้อมือ 手指手指手指 นิ้ว 指甲指甲指甲 เล็บ 胸胸 หน้าอก 肚子肚子肚子 ท้อง 腰腰 เอว 背背 หลัง 屁股屁股屁股 ก้น 腿腿 ขา 膝盖膝盖膝盖 หัวเข่า เจียว เจียว เท้า เจียวจื่อ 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 นิ้วเท้า